คุณเชื่อไหมว่าแปลงฟันสามารถทำให้คนสองคนรักกันได้
ไม่เชื่อครับเพราะมันไม่มีเหตุผลอะไรที่มาแสดงเลยอ่ะไม่รู้เหตุผล
คู่กันอาจจะรักกันได้ค่ะแต่ถ้าแปรงคนละครั้งคงจะยาก
ไม่เชื่อทำไมต้องรักกันด้วยถ้าแปรงฟันเฉย
ๆน่าจะได้มั้งคะเชื่อไหมเชื่อ
ไม่เชื่อค่ะไม่รู้เหมือนกันละ
เชื่อค่ะทำให้แบบอยู่ใกล้ชิดกันมากขึ้น
เชื่อค่ะอย่างน้อยมันฟันเราสะอาดเนี่ยค่ะมันทำให้รู้สึกแบบดูแล้วแบบน่าคุยน่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น่าจะค่ะเพราะว่ามันอาจจะทำให้เรามีความมั่นใจที่จะยิ้มให้กัน
ไม่เชื่อมันแปลกอะ
ไม่เชื่อก็ปกติแยกกันแปรงมากกว่าไม่ได้แปรงด้วยกัน
ไม่เชื่อละกันค่ะ
ไม่เชื่อครับแปรงก็แปรงคนเดียวไม่ได้แปรงกับใคร
อ๋อผมไม่แปรงฟันผมก็มีแล้วครับวันนี้
ไม่เชื่อค่ะ
เขาก็ไม่แปรงเหมือนกันครับ
พูดต่อ
เขาก็ไม่แปรงเหมือนกันครับเขาก็เจอกับผมได้ครับ
ก็เอาจริงๆตามหลักเหตุผลก็คงจะไม่เชื่อครับมันยังไม่มีอะไรที่แบบทำให้มารักกันได้
เชื่อฟันแบบสะอาดก็รู้สึกดีเชื่อแล้วกันค่ะไม่รู้ก็เชื่อ
ผมว่าไม่เกี่ยวครับคนเราจะรักกันไม่ได้อยู่ที่ฟันครับ
เชื่อมั้งครับเวลาบางทีแบบเวลาคนอยู่ด้วยกันก็แบบใช้เวลาร่วมกันถึงจะเป็นแบบนิดๆหน่อยๆแต่ก็อยู่ด้วยกันนะฮะ
น่าจะเชื่อครับถ้าการแปรงฟันทำให้สะอาดนะครับเราอาจจะรักกันได้ตรงนี้
ไม่เชื่อค่ะทำไมแปรงฟันแล้วรักกันอ่ะก็ไม่เคยได้ยินนะคะ
เชื่อครับคนเราคนอยู่ด้วยกันยิ่งคนมีความรักก็คือยิ่งใกล้ชิดมากกว่าคนปกติ
บีบยาสีฟันให้กันก่อนแปรงค่ะเชื่อ
มีส่วนครับเชื่อครับว่าทำให้กลิ่นปากเนี่ยมันมีส่วนถ้ากลิ่นปากแรงๆก็อาจทำให้คนเลิกกันได้
เป็นไปไม่ได้ก็แค่แปรงฟัน
เตรียมหยุดเวลาสีฟันพร้อมกัน 14 มกราคมนี้